สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่กันกันแล้วกันครับ พบกับผมครับตี๋ใหญ่สายล่าชาแนลครับ วันนี้พาพี่น้องมากินซอยจุบนบรรยากาศบนดอยครับผมโอ้ย เบิ่งครับบรรยากาศบนดอยหมอกเมฆหมอกกันลงมาครับ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มหนึ่ง แต่ว่าถึงดอยนี่อาจสิบ่อาจสิบ่ค่ำบันไดนะครับ แต่แถวบ้านเฮาอาจจะค่ำแล้วมาพี่น้อง มาซอยจุนำกันครับพี่โอ้ ตับครับพี่น้องเบ้ย มีตอนใหญ่ๆเลยครับนี่โอ้ มาครับบ่เว้าหลายครับ ยัดครับพี่น้อง คือเก่าครับ ผัก บักเขือ บักถั่ว อ่า มีผักแพรวนี่ก็ผักสะระแหน่ นี่ผักชีใบเลื่อย สั่นมาเฮากันผักชีใบเลื่อยครับ อ่ะบ่เว้าหลายอย่างจัดแล้วครับพี่น้องอืม เนื้อสดๆครับพี่น้อง ซอยจุเทิงดอยครับ อืม อืม มะเขือพลอย บรรยากาศจะดีครับพี่น้องข้างหลังโอ้ เสียงไอ้ เสียงแมงนั่นก็ดัง <laughs> บรรยากาศมันอยู่แบบว่าอยู่เทิงดอยครับในป่าในเขา อืมครับ ใจสี่คูณสี่ครับ เสียงแมงอ่ะ อืม ครับพี่น้อง บรรยากาศก็ได้ อืม มันจอดย้ำแรงๆครับ ทั้งดอยครับ มันจำครับ แต่เชียงใหม่ครับพี่น้อง อืม อืม โอ้ อืม มีโอกาสได้มาเที่ยวครับก็เลยเฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่ง ว่าบรรยากาศมันได้ขนาด ตอนยามแลงๆครับผม เนื้อสดขนาดเด้อ สามสิบกีบพันตับพี่น้อง โอ้เสียงแมงก็ฮ้องดีไป แมงจักจั่นพี่น้องแมงจักจั่น นี่ โอ้ อืม บรรยากาศก็ได้ ทุกอย่างลงตัวครับพี่น้อง อ่า อืมโอ้ อืม อืม แบบกิบกิบ ครับพี่น้อง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ กด ซับสไครบ์ ติดตามชม อี พี หน้า สิพาไปใส่สำหรับ อี พี นี้พามาดอยครับ บรรยากาศแบบยามแลงยามแลง หมอกกำลังลงครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะสวัสดีครับ